สบายดีพี่น้องปองไปอ้ายชายหญิงก้าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย พี่น้องประเทศไทยบ้านเฮาและก็พี่น้องทางโซนยุโรปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำทีมงานนักแสดงไอ้หนุ่มยูเซอร์หรือว่าทีมงานดุ่ยยูเซอร์นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะยูเซอร์สตูดิโอเนาะพี่น้องเนาะก็มีทั้งหมดก็3-4คนเนาะก็มีน้องเบนซ์น้องเป๊ปซี่และก็น้องวาคิมน้องคำมอด <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการแนะนำตัวทีมนักแสดงและก็มื้อนี้ก็ละพาพี่น้องมากินข้าวแลงชมบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงซอยจุขมๆนำทีมงานยูเซอร์เด้อพี่น้องเด้อเอาล่ะพี่น้องไปกินข้าวกันเลยครับผมมีเว้าหลายยายห่างเนาะพี่น้องหิวแล้วซอยจุซอยจุพี่น้องเอ้ยขมๆครับผม สวัสดีครับ อันนี้เป๊ปซี่เด้อครับเด้อนี่ อันนี้ไอ้มอดครับคำมอด
สวัสดีครับ
โอ้ฝากเนื้อฝากตัวเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ทีมงานยูเซอร์เนาะ เขาคือ
สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอันนี้นางเอกประจำซอง เบนยูเซอร์เด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอานางเอกของตะดุยอันนี้แม่พญา พี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง วันนี้ก็ กินข้าวเนาะกินข้าวแลงเนาะหลังจากเราถ่ายทำไอ้ ทางไอ้ หนังสั้นเนาะ หนังสั้นยูเซอร์แล้วก็ MV เนาะ MV ไอ้สงกรานต์ประหารใจแล้วก็ พากันมากินข้าวแลงพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อกิน อันซอยจุขมๆอันนี้ พระเอกหลัก <laughs> พี่น้องอันนี้พระเอกหลักนะเขาคือบุญหลงนั่นเอง <laughs> พระเอกในทีมงานยูเซอร์เนาะพี่น้องเนาะ มา เบิ่ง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 ไอ้อ้วนเราซอยพี่น้อง ซอยเด้อเบิ่งเบิ่งผู้ ซอยห้างซอยที่คำโป้มเด้อพี่น้องเอ้ย สุดยอดสุดยอด นี่พี่น้องนี่
เนาะ
ผักนอก <laughs> ไม่ใช่ผักในผักนอกนะฮะพี่น้อง
เขาไว้กินกับอันนี้เหรอ
ซอยคำใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
กินกับก้อยมันละแซ่บค่ะ
เอามาเลย
พระเอกมาดเซอร์นะมื้อนี้พระเอกหนุ่ม
เล่นออกมานะ
<laughs> จะเอาให้
อ๋อ ยังไม่ได้เบิ่งนะว่าพักอย่าง
ลวกซุกลวกโละซุกก็มีเด้อพี่น้องเด้อ
กินกับก้อยมันสิแซ่บ
จ้ำแจ่วขมๆนะพี่น้องเนาะ นี่ทีมงานยูเซอร์เด้อพี่น้องเอ้ย
มาเลย
เออมันเป็นแบบหอม
มันหอมนะคะ
เรา เป็นอะไร
มันงาม
นี่แน่ <laughs> เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง นี่แน่ โอ้ เต็มคัก เต็มปากเต็มคำเพิ่นว่า
กินก็ได้นะครับ
แล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยาวมาพอสมาพาควรเนาะ ก็ตาดุยก็ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็คอยชมผลงาน คอยเบิ่งพัฒนาการทางช่อง และก็ทางการแสดงของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม